นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นทรงราชย์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งราษฎรอย่างเป็นอเนกประการ ทรงห่วงใยและตระหนักถึงความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า จึงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชนชาวไทย และความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชบายในการพัฒนาแม่น้ำลำคลอง และแหล่งน้ำต่างๆ ที่เกิดความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา เกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านต่างๆ พื้นที่ใดที่ประชาชนประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน ก็จะพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาอย่างทันท่วงที โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เป็นโครงการนำร่องในการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่เดิมคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณหน้าวัดสมนัสวิหาร ยาวไปจนถึงอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งช่วยร่นระยะทางการสัญจรทางน้ำ ระหว่างกรุงเทพมหานคร กับพระนครศรีอยุธยาให้สั้นลง อีกทั้งยังเป็นการขยายพื้นที่การเพาะปลูกในบริเวณใกล้เคียง แต่ทว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คลองเปรมประชากรประสบปัญหาการรุกล้ำ โดยมีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ทางน้ำแคบลง คลองจุน้ำได้น้อยลง รวมทั้งปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมากับการขยายตัวของชุมชน เช่น ปัญหาน้ำเน่า น้ำเสีย ปัญหาการทิ้งขยะลงคลอง ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ทำให้กีดขวางทางสัญจรระบายน้ำ จนกลายเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดน้ำท่วมขัง เมื่อฝนตกปริมาณมากๆ หรือมีการผันน้ำเข้ามาในพื้นที่ ก็จะทำให้น้ำเอ่อล้นขึ้นมาบนฝั่ง ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หน่วยราชการในพระองค์ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าไปดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร โดยมีประชาชนจิตอาสา จากโครงการจิตอาสาพระราชทาน เข้ามามีส่วนในการประกอบกิจกรรม สาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ โดยเริ่มดำเนินโครงการเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เป็นการฟื้นฟูคลองเปรมประชากรทั้งระบบ ทั้งการสร้างเขื่อนระบายน้ำและขุดลอกคลอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วม บำบัดน้ำเสีย รวมทั้งพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยมีการจัดระเบียบและวางผังที่อยู่อาศัยใหม่ พร้อมทั้งสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวริมคลอง จัดทำลานกีฬา สถานที่สันทนาการ และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งและสอง ที่มีครัวเรือนรวม สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นสองชุมชนแรกในคลองเปรมประชากรที่มีการพัฒนา จากเดิมที่มีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้าไปในลำคลอง ได้มีการพัฒนาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยริมคลองที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นบ้านที่สวยงามน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี แนวพระราชดำริในการพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงคูคลองให้กลับมาสวยงาม แต่ยังรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน เส้นทางคมนาคมสัญจร หรือประสิทธิภาพการระบายน้ำ เพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม และเหนืออื่นใด คือการสร้างสังคมที่น่าอยู่ เข้มแข็ง และปลอดภัย อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างยั่งยืนตลอดไป